กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องของบ่จิตคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องบ่จิตอยู่ที่บ้านคำปะแหนเนาะ ก็พอดีว่ามีคนแนะนำมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่ามีเฮือนหลังนี้แหละเนาะเพิ่นก็มีมาอยู่นำกันสองคนเอ้ยน้องเพิ่นว่าเฒ่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฒ่าแก่ชราได้เนาะ เพิ่นก็ว่าทุกข์ยากพอสมควรเนาะจากที่ชาวบ้านเพิ่น แนะนำมากับพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่จิตสิพาพ่อแม่พี่น้องเขาไปหาเพิ่นได้เนาะเพิ่นก็อยู่ตารางเลยพ่อพี่น้องเอ้ยบ่จิตสิบ่ขึ้นเทิงเฮือนเนาะคือสิฮ้อนตรงนี้เนาะ เด้อๆๆเพิ่นก็อยู่ตารางเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นเฮือนของเพิ่นเด้อพ่อพี่น้องเด้อ เด้อๆๆก็สิประมาณนี้เนาะ เนาะพ่อพี่น้อง สภาพเนาะพี่น้องเอ้ย เจ้าแม่เฒ่าสบายดี สบายดีเด้อแม่เฒ่า
โดยสบายดี
อ๋อคือว่าเนี่ยเนาะบ่ว่ากัน โดยแม่เฒ่าเป็นจังไดลูกขออนุญาตถามแม่เฒ่าชื่อว่าไงเฒ่า
เฒ่าบุ้ย
แม่เฒ่าบุ้ย
โดย
โอ้ เจ้าเจ้าเจ้าเป็นจังไดอยู่จังไดแม่เฒ่าอยู่จักคนนี่
อยู่น้ำเอื้อยบ่มีเฮือน
โอ้
เอื้อยก็แม่ไม้ทุก หาเช้ากินค่ำกินแทบน้ำบานน้ำเมืองเอาให้พุละถ้วยละได้เขา
แม่นบ่
แล้วก็ยอมกิน เขายืนผู้นั้นถ้วยผู้นี้ถ้วย
ยอมกิน
เขามีข้าวมีน้ำเลย
อื ม ในเพื่อนนั่นนี่น่ะอยู่กันสองคนบ่แม่เฒ่า
สองคนอยู่น้ำลาวลาวก็บ่มีเฮือนเฮือน
บ่
ยามฝนตกพาลงหัวบ่มีมุงนอน
โอ้เอื้อยน่ะไปไสเอื้อยน่ะ
เราไปยามไป อันนั้นกระเบาของโคน
บ่
ไปยามลานหากบหาเขียดนี่แล้วมันมีแนวกิน
โอ้
เราไปเช้านี่
เจ้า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  เดี๋ยวก็มื้อนี้ได้อแม่เฒ่าเด้อมีคนแนะนำมาเนาะว่าเป็นหยังแม่เฒ่า มามีครอบครัวของแม่เฒ่านี่แหละ ทุกข์ยากขัดเขินแน่ก็เป็นได้ใดแน่แม่เฒ่า คือเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่คือหากินนำชาวบ้านชาวเมืองติ
บ่มีข้าวหันจะกิ้น
โอ
เผ็ดเป็นนัวแห้งไก่แม่บ่ได้กินยัง
บ่กินข้าวกับหยังแน่แท้มื้อนี้
จำเกลือ
ข้าวจ้ำเกลือ
โดยขมือกินข้าวละปันละช่องปัน
โอ้
ลูกเตะไข่ที่เป็นพิษและบาดหมด
เป็นไข้ยังบ่เซาบ่
ยังบ่เช้าเลยเจ็บอันนี้หุ่มหุ่มเจ็บอยู่
อ๋อ เจ้าเจ้าแล้วหน้าหน้าแม่เป็นยังไง
บ่มีหน้า
บ่แม่นหน้าหน้าตาแม่เป็นยังไงหน้าตาแม่
มันหลอกจักมันบาดเบิดใช้ยาก็คือเก่า
โอ้แม่เป็นรุนได้ไหมนี่ เป็นรุนเติบแล้วบ่วะ
โดนแล้วได้ชีหามือแล้ว
โรคไปนี่ได้บ่โรคทั้งหัวได้บ่นี่อ๋อพ่อพี่น้องเพิ่นเป็น
หมดทั้งหัวทั้งหางล่างก็คือเก่า
เป็นไอ้นี่ไม่เฒ่าเป็น
ล้างแคบก็คือเก่า
ไม่เฒ่าไปกวดหรือบ่
ปวดเขาว่ากระเพาะลำไส้
บ่
โดย
ก็พอลำไส้คือแบบ คือคือมันเป็น หน้าตาคือเพาะใช่
จักยังว่านั่นจักเป็นอะไรกินยาแล้วมันเป็นโรยบาดมันหูดอกหูดังล่างก็คือเก่าคือ
เจ็บบ่ไม่เฒ่านี่เจ็บบ่
เจ็บเดี๋ยวนี้นั่นเจ็บหุ้ม
เจ็บช่วงพี่
หุ้ม อืมเจ็บช่วง
เอาหน้าเนี่ยหน้าหน้าบ่เจ็บบ่น่ะ
นาบริเจ็บเจ็บแต่ช่วง
อ๋อคือเจ็บช่วงแต่ว่าหน้าตานี่เพาะเนาะ
อืมเพราะ
อ๋อหนังออกพอพี่น้องเอ้ย
หลอกออก หลอกออกหมด
อ๋อจ้ะ คือผลิตแค่ไหน โอ้ก็ อ๋อลูกเรียนถามแม่อายุเท่าไหร่ไหม
สี่สิบปลาย
ประมาณสี่สิบปลายป่ะ
โดยฮะมันโชว์ โชว์แต่ละปีปีหนึ่งช่องเทื่อโชว์ชามเทื่อโชว์
อืม
เฮ็ดยังก็บ่ได้เฮ็ดหนักบ่ได้เชียงพระแต่จีนั่นรถปีนแต่เข้าจักรพรรดิเลย
จ้า ลูกปีน
โชว์เลย เฮ็ดหนักบ่ได้
อืม เจ้าแล ลูกผัวไปใช้เบิดใช่ไหม
บ่มีผัวตาย ลูกก็บ่มีคนเดียว
อ๋อผัวเสียเนาะลูกเพิ่นก็ บ่มีเนาะ
บ่ม
เอีอ เจ้าเจ้าเจ้าก็ถือว่า อยู่กับเอื้อยสองคนบัดนี้เนาะเอื้อยก็เฒ่าแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เอื้อยก็เฮือนเขาเฮือนเอื้อยเอื้อยก็เฒ่าอะไร
เจ้าเจ้า
ผมงอก
เพิ่นก็อยู่กันในนี่พอพี่น้องแต่ว่าที่บ่จิตมาเนาะพี่น้องเนาะก็คือชาวบ้านเพิ่นแนะนำมาว่าไม่เฒ่านี่เพิ่นก็ทุกข์ยากเนาะแล้วก็มี เรื่อง เจ็บไข้ได้พยาธินี่แหละ แต่บ่จิตก็คือ
โดย
อันพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งก็คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยหน้าตาของเพิ่นก็คือเพาะออกเบิดเนาะอันนี้เนาะแม่เฒ่าเอ้ย
โดยเพาะหมด
อืม
หลอก
เจ็บกระเพาะแต่ว่าหน้าตาคือเพาะออกวันมันเป็นไง
เจ็บเบื้องเดียวนี่เจ็บคุ้ม
ได้กินยาอยู่ใช่ไหมเฒ่าดิ
กินยาหังบ่มีเงินชื่อเลยยา
กินยากันมันมันคือพอทำงานแล้วหาเงิน
หมดแล้วจ้ะ
อืม
ก็บ่มี
พอสำนัน
เงินก็บ่มีเดี๋ยวอะไร
โอ้ จ้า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 
เฮ็ดบอกไผ่นะมีมันบ่มีเงิน
อืม โอ้จ้าจ้าก็ถือว่าหนักพอสมควรอยู่ได้ใส่เนาะไม่เท่ากับเป็นนี้เนาะ
ตีเรื่องกระบอก ตีเรื่องไอ้โรคต่างๆกัน ไปทำไมเนี่ย
อืม อืมก็อยู่กันในนี่ ไผหาพื้นมาซะแม่น่ะ
ลูกหลานที่บ้านนั่นแหละหาเลยเขาหามาชก
บ่ โอ้นึกว่าแม่เฒ่าเป็นคนหาเด้
หา
ไปใช้บ่ได้ติแม่เฒ่าติไปใช้บ่ได้บ่
ไปใส่บ่ได้ อยู่แต่ในเฮือนนี่แหละ
โอ้ หักอ๋อแต่เห็นปากของแม่เฒ่าแบบว่าอ่า เปื่อยเนาะเป็นได้เจ็บอยู่ฮะเจ็บบ่ตัวปาก
เจ็บแข็งหมด
บ่
บาดหมดแถวนี้แถวนี้บาดหมด
อืม โอ้ยกินข้าว กินข้าวได้ใช่ไหมครับกินข้าวสิได้อยู่บ่
เราก็บ่แทบนั่นแล้วกินไปสั้นแล้ว
โอ้ เป็นไข้เนาะ
บ้านนอกเขาเขามีอาหารการกินก็บ่มีทุก
อืม
มีผู้หาบ่มีผู้ชอบ
เป็นไข้มาจากเมื่อไหร่เป็นไข้
โอ้ยเจ็ดแปดมือเลย
อืม เนาะพอพี่น้องเอ้ยก็คือ พ่อแม่พี่น้องเห็นที่แหละเนาะเพิ่นก็ได้ ตกใจนะพอพี่น้องที่บ่จิตมาเห็นก็คือหนังแบบว่าอ่า ทั้งหัวเรานะ แบบว่าเพาะออกเบิดเลยพ่อพี่น้องเอ้ย
หมด เพาะหมดล้างก็คือเก่าเก่าออ้กก็คือเก่า
โอ ย ก็บ่มีคนเนาะแม่เฒ่าเนาะบ่ได้ก็บ่มีคนบ่มีลูกมีหลาน
มีคน
หาอยู่หากินให้เนาะ
คอนำลูกนี่แหละบ่ละบ่ใหญ่ก็น้อยก็ตาม
แม่นยังแม่เฒ่า
ก็เชิมชามอยู่
อันใด
ลุงเอ้ยแก้ไขให้แน่เฮือนอยู่นี่แหละ
บ่แล้วเฮือนนี่ได้ใช่ไหมเฒ่า
เฮือนเข้า
บ่
เฮือนเอื้อยก็ เฮือนไข่เฮือนหมัน
โอ
ไม่อยากถือตองปองกัน
้ เจ้าเจ้า
เขานั่นแหละมาถือเว้าแนวนี้เว้าแนวนั้นว่าเจ้า มาหยาดมาแย่งมาชีนอยู่ มามีเฮือนแล้วอยู่เอประเทศไปชีแล้ว
อันนี้เป็นเฮือนเอื้อยบ่
เออ
เอ้าแล้วแม่เฒ่าตะกี้อยู่ไสซะ
อยู่จัดชั้นผัวตายเลยมาพี่
อยู่บ้านอ๋อ ผัวเสียแล้วมาอยู่นำเอื้อยบัดนี้ติ
โดยมาอยู่กับบันทึกกันเขาเว้าแนวนี้เว้าแนวนั้น
โอ้ย จังได๋ก็จังได๋ก็คือว่าเนาะแม่เฒ่าเนาะ ก็ มีแต่ว่า ตอนนี้ที่สำคัญที่สุดก็คืออยากให้แม่เฒ่าเซาไวๆเนาะเดี๋ยวนี้เนาะอยากให้แม่เฒ่าหายจากพยาธิได้เดี๋ยวนี้เนาะเรื่องเฮือนเฮาเอาไว้นำดังเด้อแม่เฒ่าเด้อ
จ้า
เรื่องเฮือนเฮาก็ว่าน้ำดังเบิดน่ะเนาะตอนนี้ก็คือสุขภาพของแม่เฒ่านี่สำคัญกว่าเนาะ เออ ถือว่าหนักพอสมควรอยู่เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะ อันเหตุผลที่ว่าหนักก็คืออันเรื่อง นี่เรานี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยสุขภาพเราตอนนี้แหละคือ อ่าจ่อย โซ
เบิ่งแห้งอะไร
เนาะบ่ได้ก็ กินยังได้แน่ใช่ไหมครับ
ขมือนี่บ่ได้กินหยังกินแต่เกลือมะเผ็ดกินบ่ได้
กินแต่เกลือ
โดย
มันสิมีเหือมีแห้งอยู่บ่
บ่มีนั่นแหละกินตามมันบ่มีนั่นแหละกินข้าวจี
อ๋อ กบเขียดได้ใช่ไหมครับกบเขียดบ่กินบ่
โอ้ไฟสิหาบ่ลูกเอ้ยไฟสิหากบไฟสิหาเขียด
เนาะพี่น้องเอ้ย หลายคนใดเป็นเนาะพี่น้องเนาะมานี่ก็ ก็สงสารแม่เฒ่าเพิ่น อ่าบ่มีลูกมีหลานเบิ่งแยงนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยคนเฒ่าเนาะ อยู่กับคนเฒ่าก็เอื้อยประมาณจักปีใช่ไหมครับ
เออ สี่สิบพู้นแล้วเพิ่นห้าสิบเพิ่นอายุลื่น อายุเพิ่นลื่นเพิ่นเป็นเอื่อย
โดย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  ก็ว่าที่ดินนี่เป็นดินของแม่เองว่าดิน
ดินลาวนั่นแล้ว
เออ
เพียงหัวนี่แล้ว ตรงนี้แล้วไม่ได้กว้าง
เจ้าเจ้าเจ้า โอ้คำมีเงินนี่แม่สิไปอันรักษาบ่เดี๋ยวนี้เลย
หักช้าแล้วมันมีเงิน
บ่
หากว่ามีเงินอยู่ตามประเทศ
โอ้ยน้องพ่อพี่น้องเลยเพิ่นก็ได้ นี่จ้ะดูข้างล่างเนาะอะไรก็เดี๋ยวว่าจิตสิเอาเงินให้แม่เฒ่าเด้อเด้อ
โดย
ให้แม่เฒ่าซื้อยากินเนาะว่าอะไรกันเนาะ
โดย
อืม จะ เป็นไงจะจะคงว่าเนาะพี่น้องว่าจะจะ จะว่าสิเอาเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้เพิ่นนี่แหละเนาะพอให้เพิ่นไปซื้อหือซื้อยากินเนาะ ก็บ่จิตอาจสิชันเนาะพี่น้องเลยก็พอดีว่าไม่กันชันก็บ่ มีเนาะยังทันมีนะพ่อพี่น้อง อืม เจ้าเด้อแม่เฒ่าเด้อ
โดย
ลูกจะเอาเงินให้แม่เฒ่าเนาะไปซื้อยากินเนาะให้มัน
โดย
เศร้ากว่านี้เนาะเป็นไข้ก็ให้ซื้อยา
ราชการลูกเอ้ยขอบมกขอบใจหลายๆบุญคำนำชูเด้อให้บ้านให้ยัง
ดีไข้เด้อแม่เฒ่าเด้อ อืม โอ้
ดีมีแห้งลูกเอ้ย
จ้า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 สาธุเนาะแม่เนาะ
ดี มีแห้งจ้าถูก
ถูกโดยก็เป็นเงินก็เป็นเงินก็บ่เป็นเงินของลูกเด้อ เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีอยู่อันประเทศ
โดย
ยู เอส เอ เนาะ จ้ะ
โดย
เป็นเงินของอา นาบุญคำไอ้ดังเนาะเป็นเงินกับ
โดย
จำนวนหนึ่งแสนกีบเด้อพอพี่น้องเดี๋ยวบ่จิตสิเอาให้แม่เฒ่าซื้อยากินเนาะ
โดย
เดี๋ยวๆอ่ะแม่เฒ่าเก็บไว้เนาะโอ้ยใช้ไอพรให้เพิ่นนี่เด้อแม่เฒ่าเด้อ
การ เออขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเอ้ย
อืม
ชื่อยมชื่อยานั่นแล้วให้มันดีชัก
นั่นๆก็นอกจากการแม่เป็นแบบนี้มีเป็นอย่างอีกไหม เป็นโรคอย่างอีกไหม
เป็นบ่
เนาะ
เป็น ไม่ได้เป็นลูกอันนั้น เป็นน้องเราเป็นเอื้อย
บ่แม่นแบบว่าโรคนี่นะโรคพยาธินี่นะ
จักพยาธิยัง
พยาธิโรคข้านี่มีเป็นอย่างอีกแน่นะ
จักพยาธิยังยังไม่จัก
เนาะ
ยังที่ไปกวดนี่ลูกให้เงินนี่ไปกวดบงอีก
ไปแม่ไปกวดเบิ่งเด้อเถอะเด้อ
โดยโดย
ยัน ยันเป็นนักเลยเฮารักษาบ่หายหั้นนะ
แม่นหักบริปะน้ำฮ้อนกินน้ำฮ้อนตลอด
โดยดีได้ไหมก็ระมัดระวังเนาะว่าอะไรก็ได้
โดยน้ำฮ้อนนั่นตลอด หมดมือเย็นก็กินน้ำต้ม
โดย
มันกินน้ำเปล่า
โดยโดยโดยการอยู่การกินก็คือว่าไม่เท่าเว้ย เป็นได้จ้ะ ครอบครัวนี่ก็พอสมควรอยู่เด้อพ่อพี่น้องเด้อ
โดย
แล้วก็มึง หน้าตาของแม่เฒ่าเนาะที่ว่า พอออกไปเลยเนาะแม่เฒ่าเนาะมึงนี่
พอออกหมดเลย
ข้าวสารนี่มีบ่ถามบ่มีข้าวสารได้จิ
บ่มีสมัย
ข้าวสารนี่ก็บ่มีโฮมเมดได้บ่
ยังได้ถ้วยหนึ่ง
โอ้ คำมันเบิดได้เฮ็ดเลยครับ
อยู่แล้วเห็นอะไรอยู่
นั่นเพิ่นสิไปหาคอบัดนี้
บ่มีใครไปหาคออยู่
เอามุ้ยไปหาคอเลยเอาเข้ามาใช้บัดนี้
บ่มีแล้วเขามาไทยบ้านหายฉันเขาหาย
โอ
เขาบ่หายเลยไปบ่ได้กิน
้ เด้อเด้อเด้อ ก็อาศัยอยู่เฮือนหลังนี้กับเอื้อยจักปีได้ไหมครับ
โอ้ยหลายปีแล้ว
อืม ก็ถือว่าพอสมควรเด้อสะเด้อ
โด
เจ้าก็เริ่มไม่เท่าเด้อสะเดี๋ยวลูกก็สิได้ขอตัวเมื่อเนาะสะเนาะ
โด
เพราะว่า
เจ้าเจ้า
มันก็อยากค่ำๆได้แหละเนาะ
กลับแล้ว
ก็จังได๋จะ ให้แม่เฒ่าไปตรวจเบิ่งเด้อแม่เฒ่าเด้อว่าเป็นจังไดเนาะพอหาซื้อยากินก็ซื้อยาเนาะว่าแต่ก็
โด โด
อืม จ้าจ้าท้ายนี้เนาะลูกก็สิได้ขอตัวเมื่อก็ขอให้แม่เฒ่า
โด
หายไปไวเนาะหายจากพยาธิโรคาเด้อแม่เฒ่าเด้อ
โอ้
เดี๋ยวเจ็บจะไข้เด้เศร้าเนาะแล้วก็แล้วก็เป็นห่วงแม่เฒ่าคือกันเนาะแล้วก็หน้าตาก็ อ่าให้เศร้าไปไวเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เจ้า
ตาแล้วก็ อ่าแดงเบิดเลยเนาะพี่น้องขอบตาเนาะแม่น
โด
หนังพอออกเบิดเลยนี่เนาะ
โด
จ้าจ้าจ้าอ่าแม่ขอให้อยู่ดีมีแรงนะจ้าสบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อสบายดีเนาะสีบายดีเนาะ
โดสบายด
โดยโดยโดยก็โอเคแล้วพ่อพี่น้องดีเดี๋ยวไปจิตก็สิได้ขอตัวเมื่อเนาะก็คือนี่คือจะเป็นเดินเฮือนของเพิ่นเด้อนี่เด้อเพิ่นก็ปลูกผังอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยมีกล้วยมีอันกอไม้ไผ่เนาะ ต้นมัน เครื่องปลูกของฝังหลายสิ่งหลายแนวอยู่พ่อพี่น้องพืชผักเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นก็ลุมันอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย อ่าขออนุญาตขึ้นเพื่อนได้บ่แม่
ขึ้นโลดขึ้นโลด
อืม บ่จิก็สิขออนุญาตถ่ายทั้งเพื่อนให้เพิ่นเบิ่งเนาะว่าเป็นจังไดอยู่จังได เพิ่นอยู่กันสองคนเอ้ยน้องเนาะนี่เนาะ นอนกันอยู่จังซี่พ่อพี่น้องเอ้ย นี่ทางในของเพิ่นเนาะ
เป็นยังลูกเอ้ยขึ้นโลด
สิประมาณนี้แหละเนาะ อืม อันนี้ว่าไม่เข้านะแม่
เขาอันนั้นเลย
ตัวนี้บ่เข้านะ
เออ
ป๊อพี่น้องเอ้ยเข้าแห้งนี่นี่เนาะ
เขาแห้ง
โอ้ย ยังเหลือเท่านี้พอพี่น้องข่าวสารของเพิ่นนี่ โอ้ยเป็นไงกะพอพี่น้องสงสารเป็นเล่นอย่างนี้ สิมากินยังจากมื้อเนาะมื้อเดียวก็เบิดได้บ่จิตนี่
เดียวมันพอ
อืม มันก็จะเป็นก๊อกเลยพอพี่น้องเด้อ โอ้ย บ่จิตก็สิได้ขอตัวลง กะเท่านี้เด้อพอพี่น้องบ่จิตก็สิได้ ขอตัวเมื่อเนาะ
โอ้ย
ก็คือ เรื่องเล่าวของเพิ่นก็คือพ่อแม่พี่น้องเห็น คือพ่อแม่พี่น้องได้ยินนั่นแหละเนาะเพิ่นก็อยู่ร่วมกันสองคนเอื้อยไอ้น้อง <laughs> เพิ่นก็อยู่สองคนร่วมกันกับเอื้อยเนาะเฒ่าแล้วพ่อพี่น้อง ก็บ่จักความหาอยู่หากินแล้วเนาะ ก็เรื่องอ่า พยาธิโรคาของแม่เฒ่าเพิ่นก็ถือว่า อยากหายอยากเศร้าอยู่เนาะแต่บ่มีเงินรักษานะพ่อพี่น้องเอ้ยฟังแล้วก็เป็นตาสงสารเรื่องราวของแม่เฒ่าอยู่เนาะแต่หน้าตาของเพิ่นก็เพิ่นว่าเป็นกระเพาะได้พ่อพี่น้องเอ้ย กระเพาะแต่ว่าเป็นหยังหน้าตาคืออันน่ะ โรคเนาะว่าได้ก็เลย เป็นโรคหยังกันแท้เนาะแต่ก็บ่จิตก็อยากให้เพิ่นไปกวดอยู่พ่อพี่น้องเพิ่นก็ว่าบ่มีเงินเนาะ ก็เลยช่วยเหลือเบื้องต้นให้เพิ่นหนึ่งแสนกีบพ่อพี่น้องก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแหละ ก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายหลายเนาะ ก็โอเคแหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็ถ้าหากว่าพ่อพี่น้องเนาะอยากช่วยเหลือเพิ่นเรื่องหืดเรื่องยาเรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะก็สามารถติดต่อมาหาบ่จิตได้เด้อพ่อพี่น้องเด้อบ่จิตก็สิเอาเงินส่วนนั้นมามอบให้แม่เฒ่าหรือว่าสิ ซื้อของกินมาให้แม่เฒ่าเนาะพอให้เพิ่น อ่าอยู่ดีกินดีแน่จักหน่อยแหละพ่อพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ว่า ข้าวน้ำซ้ำปลาก็กินน้อยๆเนาะ ข้าวน้ำหั่นก็กินก็ เป็นข้าวแห้งพ่อพี่น้องเอ้ยจักสิกินฮอดเมื่อใด ก็ตามนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย บ่จิตก็คือสิได้ขอตัวเมื่อบัดนี้เนาะ ก็จังไดก็กราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมบ่จิตตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ก็ อยากช่วยเพิ่นก็ สามารถติดต่อมาหาบ่จิตได้เด้อพ่อพี่น้องเด้อบ่จิตพร้อมชีวิตสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะท้ายนี้บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง